บิมกำลังจะไป one day trip ในที่ที่อยากมาที่สุดในรอบนี้ก็คือ อุจิเดสไปค่ะ ไปหาของกินและช้อปปิ้งที่อุจิกันค่ะ เส้นเด้งมากมากมากแม้จะเล็กแต่เด้งมาก และไม่ค่อยได้กลิ่นหอมโซบะอย่างนี้มานานแล้วอะนี่หอมมากให้ดู ฟองนุ่มแบบ นุ่มและ creamy มากตกใจฟองคือแบบเหมือนหน้าที่ไม่มีรูขุมขนละเอียดมากๆเพิ่งเกิดได้5 เดือนอย่างเงี้ยทุกคนรู้ไหม ทุกคนตัวชีสเขาอะคือเนื้อมันแน่นจริง แต่ว่ามันนุ่มมากทำยังไงอะ เนี่ย นุ่มบนเนี้ยคือหน้าตาพิซซ่าจะดูธรรมดาทุกคนแต่ว่ามันไม่ธรรมดาคือตอนแรกบีมก็คิดเหมือนกันว่าแบบมันจะขนาดไหนมันขนาดนั้นอะ และตอนนี้ค่ะบิมกำลังจะไป one day trip ในที่ที่อยากมาที่สุดในรอบนี้ก็คือ อุจิเดสอยากไปอุจิมากเพราะว่าอะไรคะได้ช้อปปิ้งเหมือนพลุ่งพล่านคือช่วงนี้ชอบชงชาเขียวกินที่บ้านทุกวันถูกไหมก็เลยเกิดทริปนี้ขึ้นนี่แหละทุกคนก็เลยปักเกียวโตว่าอยากมาเที่ยวนะไม่ได้มานานละอยากมาซื้อถ้วยซื้อแปรงซื้อชาที่อุจิค่ะทุกคนค่ะแต่ประเด็นก็คือตอนจองก็ลืมว่ามันคือช่วงโอบงโอมงนั่นแหละก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ดิฉันจะได้อะไรบ้างจากอุจิค่ะแล้วพอมาอุจิที่นั่งให้ดูเนี่ยดูดิแค่เห็นที่นั่งก็อยากกินขนมชาเขียวน้ำชาเขียวแล้วเนี่ยไปค่ะไปหาของกินและช้อปปิ้งที่อุจิกันค่ะ ถึงอุจิเป็นที่เรียบร้อยค่ะและด้านหลังของเราคือตัวแม่น้ำค่ะและตรงนี้ก็คือสะพานอุจิที่โด่งดังนั่นเองทุกคนก็ถือว่าวิวสวยแดดดีอากาศดี no PM ค่ะแล้วก็แต่แดดคือร้อนมากแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วตรงนี้นะคะพอทุกคนเห็นแม่น้ำใช่ไหมมันจะชอบมีร้านติดริมทางนี้จะชอบมีร้านอาหารร้านคาเฟ่ค่ะเพื่อให้นั่งกินไปด้วยดูแม่น้ำไปด้วยค่ะทุกคนค่ะก็สามารถมากินได้ค่ะที่ตรงไปหน่อยค่ะจะเป็นร้านอาหารมื้อเที่ยงของเราในวันนี้ค่ะกับร้านโซบะที่ดังมากๆในอุจิค่ะที่ว่าปกติต้องต่อคิวเนาะเราก็เลยจะขอพาไปต่อคิวก่อนค่ะกลัวไม่ได้กิน ไปตอนนี้เดินไปร้านกันครับ และตอนนี้เราอยู่ในร้าน Shubaku ค่ะทุกคนค่ะโชคดีมากที่วันนี้ไม่มีคิวคือบิ๊มมาต่อคิวตั้งแต่ประมาณ 11:15 ก็เห็นว่ามีคนเริ่มต่อแล้ว6คนเนาะแล้วพอเปิดร้านก็ได้นั่งเลยคือคิวไม่ได้ยาวขนาดนั้นวันนี้นะไม่รู้เพราะเป็นโอบงหรือเปล่าเพราะคนญี่ปุ่นถือว่ามาเที่ยวอุจิช่วงนี้น้อยไงแต่ Shubaku เนี่ยดังมากๆในหมู่ local ค่ะเป็นโซบะอันดับหนึ่งที่ได้ ranking เบอร์1เลยที่อุจิทุกคนด้วยความที่เขาบอกว่ามันมีโซบะทำมือ 100% เนาะแต่ว่าที่บิ๊มมาไม่เห็นนะบิ๊มเห็นแค่แบบมากสุด80ค่ะฮาจิวาริ 80% หมายถึงว่าใช้บัควีต80แล้วก็มีแป้งสาลีประมาณ20เพื่อให้มันจับตัวกันได้แหละก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ส่วนมากร้านขายโซบะทำมือจะขายค่ะและร้านนี้ก็เป็นโซบะทำมือค่ะเดี๋ยวรอชิมจ้า ซึ่งเอาจริงๆ เวลามาญี่ปุ่นเนาะบิมจะต้องหามื้อหนึ่งกินโซบะให้ได้ เพราะบิมรู้สึกว่าโซบะทำมือที่ไทยค่อนข้างหายาก ถ้าจะเอาเปอร์เซ็นต์ buckwheat เยอะๆนะ เพราะว่าการใส่ buckwheat เยอะๆมันแบบมันเด้งมันทำให้โซบะมันเด้งมาก แม้มันอาจจะกัดขาดง่ายแต่มันจะเด้ง แล้วก็มันจะหอมค่ะ เดี๋ยวรอชิม ซารุของบิมมาแล้วค่ะ กินแล้วนะครับ เส้นเขาเล็กนิดนึงอะทุกคนเจ้าเนี่ย เส้นเด้งมากมากมากแม้จะเล็กจะเด้งมาก และไม่ค่อยได้กลิ่นหอมโซบะอย่างนี้มานานแล้วอะหอมมากหอมมากให้ดู แต่เขาน่าจะไม่ได้ใส่เปลือกโซบะลงไปนะ มันนุ่มนวลดีอะ แต่ถ้าเกิดพอจิ้มซอสปั๊บอะตัวกลิ่นโซบะมันจะน้อยลงนะ ชัดเจนมากเหมือนดาชิมันกลบฉะนั้นแนะนำค่ะ ใครมาให้กินโซบะเล่นก่อนกลิ่นมันหอมแบบหอมมากๆ ทีนี้แนะนำตัวมันซอสได้หนึ่งค่ะ ถ้าซารุเนาะซอสก็จะเป็นซอสดาชิกับตัววาซาบิแล้วก็ต้นหอม แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ฮิตที่นี่ก็คือไดคองค่ะ ก็คือตัวไชเท้าขูดเนาะแต่ไม่ใช่เท้าขูดแบบธรรมดากับแบบเผ็ด เพื่อนบีมสั่งแบบเผ็ดมา ซึ่งมันเป็นไชเท้าขูดแบบเผ็ดจริงๆ ทั้งเผ็ดทั้งขมแต่ว่ามันก็หอมกลิ่นหัวไชเท้าแหละฉะนั้นที่นี่คนก็เลยสั่ง2เมนูเนี่ยไม่ซารุก็ไดคองผมว่าก็หอมดีไดคองก็ถ้าเกิดใครกินขมนิดนึงได้แล้วเผ็ดก็แนะนำให้สั่งแบบคาระไดคองค่ะทุกคนค่ะ อร่อยเหมือนกัน มันก็อร่อยอีกแบบนึง คือถ้าสั่งตัวหัวไชเท้าเผ็ดเนาะ กลิ่นเวลาสูดขึ้นมาจากน้ำซอส มันจะเป็นกลิ่นหัวไชเท้าขูดชัดมากๆ แล้วก็ขมนิดนึง อาจจะเพิ่มความ complex ตรงความขมแหละ หลังจากขมมันจะมีความหวานตามมาน้อยๆ แล้วหัวไชเท้าก็กรอบดี ก็อร่อยอีกแบบนึง ถ้ามาสองคนสั่งคนละจานแล้วแชร์กันสลับกันไป แต่ใดๆเส้นเขานิ่มและจริง มาถึงต้องรีบกินอย่าถ่ายรูปนานค่ะ เดี๋ยวมันจะนิ่มนะ ทุกคนไปไปมาๆเนาะ ฉันเอาตัวหัวไชเท้าเผ็ดของเพื่อนมาใส่ รู้สึกว่ากินไปกินมาตัวหัวไชเท้ามัน complex มากกว่าเยอะ แล้วก็พอกินเสร็จนะคะ เขาจะให้เอาซอสมาใส่ตัวน้ำลวกเส้นลงไปเพื่อบำรุงร่างกายค่ะ ด้วยความที่ตัวน้ำซอสร้านเนี้ยมันไม่ค่อยเค็มมาก บิมว่าพอเติมตัวน้ำลวกเส้นไปเลยพอดี อร่อย พร้อมไปลุยช็อปชาเขียวต่อแล้วค่ะ และหลังจากกินข้าวก็ต้องไปเดินย่อยค่ะ ขอไปช้อปปิ้งถ้วยชามรามอาหารของหนูก่อนเนาะชวัง เราต้องเดินข้ามสะพานออกมาทุกคน แล้วก็มาตรงโซนที่เป็นถนนที่มีทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านชาขายเยอะแยะมากมายค่ะ ถนนชื่ออามากาเสะแดง แล้วพอข้ามสะพานมานะคะ ด้านหลังเราตรงนี้นะคะ ที่คนถ่ายรูปกันก็จะมีรูปปั้นนะคะ ที่เป็นบทประพันธ์ชื่อเกนจิโมโนกาตาริค่ะทุกคนคะเพราะว่าในเรื่องเกนจิโมโนกาตาริเนี่ยเมืองสุดท้ายในเรื่องก็จะคือเมืองอุจินั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่คนจะมาถ่ายรูปกันเยอะค่ะ ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะพิมทนร้อนไม่ไหวละพิมจะต้อง เข้าไปช้อปปิ้งก่อนไม่งั้นจะต้องตาย ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านยามาดาเอ็นค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นแบบกิจการในครอบครัว แล้วเขาก็ปั่นชาสดๆตรงนี้เลย แล้วก็บิมก็ได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวชิมที่บ้านแล้วจะมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ คุณป้าเขาให้มาดูในร้านทุกคนก็จะมีการปั่นชาสดเลยแล้วก็คุณป้าเขาก็เล่าว่าร้านเขาเปิดมาเป็นร้อยแล้ว100 ปีแล้วมั้งก็คือแบบเป็นแบบกิจการของที่บ้านค่ะแล้วในร้านนะคะก็จะมีพวกแก้วที่ตีชาเลยขายแล้วหน้าร้านก็จะมีชาเขียวแบบ green tea แบบที่ผสมน้ำตาลให้กินด้วยค่ะก็ถ้าใครมาอุจิก็มาแวะคุณป้าได้คุณป้าใจดีมาก และพอร้อนหนูก็ทนไม่ไหวหนูเลยวิ่งเข้าคาเฟ่ค่ะมาคาเฟ่ที่ชื่อฟุกุชะที่ค่อนข้างแบบดังในหมู่ IG คนญี่ปุ่นเนาะเขาบอกว่าร้านนี้คือแบบถ่ายรูปสวยอ่ะฉันจะมาลองก็คือสั่งมาตัวหนึ่งเป็น drip tea ค่ะทุกคนค่ะก็เป็นชาแหละออกมาให้ drip เขาบอกว่าน้ำร้อนมาแล้วก็เทไปเลยจ้า30 วินาทีค่ะ คิดผิดหรือเปล่าที่กินชาร้อนในอากาศที่ร้อนขนาดนี้แต่ปณิสอนไหมว่าเราไม่ควรจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายแตกต่างจากอากาศข้างนอกมากนักฉะนั้นชาร้อนเป็นสิ่งที่อาจจะถูกต้องค่ะ เข้มใช้ได้แต่ว่าหอมมันจะยังหอมหอมไม่มากแต่บิมว่าความรสชาติความเค็มความอะไรเขาอร่อยอยู่และตัวต่อมาเป็นตัวที่ดังในอินสตาแกรมที่สุดแต่ราคามันสูงมากนะ1,800แต่ว่าเขาบอกเหลือลูกสุดท้ายแล้วก็เลยอ่ะลองลองลองก็คือเขาจะมาเป็นรูปบอลนมกลมทุกคนให้ป๊อกให้แตกค่ะแล้วข้างในนะคะเขาจะมีความเป็นครีมชาเขียวข้นๆเดี๋ยวขอชิมสิ เหมือนแบบวิปปิ้งครีมชาเขียวนั่นแหละแต่ว่าค่อนข้างชาเขียวเข้มนิดนึงแต่ไม่เข้มมากที่สุดเข้มกลางๆอะแล้วก็ขมหน่อยๆแล้วกันความขมค่อยๆตามมาแล้วก็หอมชาค่ะนอกจากนั้นก็จะมีวิปครีมสีขาวเนาะแล้วก็มีตัวแป้งโมจิก้อนเล็กด้านนอกมีความเป็นเยลลี่ชาเขียวที่ค่อนข้างเข้มหวานไม่มากแล้วก็มีพีชของฤดูกาลนี้ทุกคนพีชออกเปรี้ยวๆขาวเนาะแล้วมีไอติมค่ะก็ถือว่าสดชื่นแต่ถามว่าถึงขั้นต้องแบบต้องมากินต้องมาเช็คอินไหมก็ยังไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ได้ feel หน้าร้อนแหละทุกคนเพราะมันมีพีชหนูให้พีชเป็นลูกรักไงแต่ถ้าองค์ประกอบชาเขียวเขาอะเข้มข้นมากไหมก็รู้สึกว่าอาจจะเข้มกลางๆพิมมันแบบเข้มได้อีกไงแต่ว่าตัวนี้ก็เหมาะกับหน้าร้อนดีค่ะมันสดชื่นนะแต่ร้านเขาก็น่ารักนะทุกคนดูให้ดูด้านหลัง คาเฟ่น่ารักก็มาถ้าเกิดใครอยากมานั่งคลายร้อนก็ได้ค่ะแต่ตอนนี้หนูหายร้อนแล้วไงนั่นหนูจะไปช้อปปิ้งต่อแล้วค่ะทุกคนคะหนูต้องการถ้วยชาค่ะ Let's go ค่ะ และร้านต่อไปค่ะขอมาเก็บมัทฉะต่อค่ะชื่อร้านคัมบายาชิค่ะทุกคนค่ะที่เขาว่ามีตัวแรขายเนาะไม่ค่อยมีคนแบบหิ้วเข้าไปแต่ว่าเป็นแบรนด์ลูกของคัมบายาชิที่มีประวัติศาสตร์มานานกว่า400 ปีทุกคนเขาว่ากันว่านะเสียงลือเสียงว่าไร่นี้คืออร่อยทุกตัวฉันมาฉันก็เลยถามเขาแล้วว่าตัวไหนแบบชอบอูมามิชอบหวานๆหน่อยคุณป้าเขาแนะนำว่าแบบก็คือยิ่งแพงยิ่งหวานและลูกมันเป็นเรื่องแบบปกติฉันบอกว่าจริงเข้าใจแล้วเท่าที่กำลังเราจะไหวพิมก็เลยซื้อฮัตสึมุกาชิค่ะทุกคนคะเป็นตัวเบอร์2ของเขา30 กรัม 7,614 เยนแม่แล้วพอหนูช้อปปิ้งในร้านใช่ไหมเขาก็เอาชามาเสิร์ฟให้หนูลองชิมตัวนี้เป็นเซนชะค่ะเซนชะคือชาใสเนาะเป็นตัวกลางๆของเขาเลยเนี่ยราคาประมาณ 1,400 แต่รสชาติโหดมากรสชาติคือตุ้มในปากจริงๆมีทั้งความเค็มแบบอูมามิอย่างนี้ดีกว่าอูมามิชัด เข้มข้นอร่อยมากตายละชาใส่เขาก็ดีมากทุกคนทำยังไงดีเดี๋ยวฉันช็อปไปฝากคุณแม่ ทุกคนคะคุณป้าในร้านน่ารักมากหนูก็เลยหมดตัว ซื้อมาแล้วค่ะซึ่งคุณป้าบอกว่าจริงๆเนี่ยชาใหม่ที่เป็นมัทฉะมันจะออกช่วงประมาณเดือน5เดือน6เดือน8ก็ยังถือว่าไม่ช้าเกินไปสามารถมาเก็บได้ค่ะฉะนั้นเดี๋ยวไปรีวิวท้ายคลิปว่ารสชาติของชาคุณป้าเป็นยังไง อยากกินมากแล้วเพราะว่าคุณป้าบอกอร่อยมากมาตัวที่เธอซื้อไปน่ะ รอเลยตอนนี้ค่ะไปต่อค่ะยังไม่ได้ถ้วยเลยทุกคนหนูได้แก้วมาแล้วด้วยร้านนี้นะคะร้านข้างหลังนี่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปก็เลยมาถ่ายข้างนอกเป็นร้านขายวินเทจเนาะทุกคนก็จะมีแก้วชาต่างๆมากมายที่แบบมีทั้งแบบแพงที่เขาแบบมีแบบที่ศิลปิน1คนทำ1ถ้วยในโลกอะไรเงี้ยก็มีที่แบบทำหลายๆถ้วยอะไรเงี้ยก็สามารถมาดูได้แล้วราคาดีมากทุกคนมาช้อปปิ้งร้านนี้ได้ค่ะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ซึ่งร้านคุณลุงที่เป็นซื้อแก้วนะคะจะอยู่ติดกันนี่เลยร้านนากามูระโทคิจิเจ้าดังค่ะทุกคนค่ะที่เขามีคาเฟ่ติดริมน้ำเลยก็ถ้าใครอยากกินของหวานก็มาทั้งที่ร้านนี้ได้แต่ว่าที่สุดในอุจิคือร้านนี้แหละทุกคนก็มาแต่เช้าก็น่าจะได้คิวที่ดีค่ะตอนนี้คือคนเยอะมากหนูก็ไม่สู้ฉะนั้นหนูไปช้อปปิ้งต่อละค่ะคำพูดมากมายความหมายอยากใช้เงินช้อปปิ้งซื้อชากลับบ้านจ้า แล้วถนนอุจินะหอมชามากยิ่งเดินยิ่งหอมชาแล้วมันจะมีแบบบางร้านที่เขาแบบคั่วสดตรงนี้กลิ่นมันก็ออกมาหน้าร้านเลยหอมมากๆก็คือสายชาฟินแน่นอนอย่างเช่นหนูเป็นต้นจะเป็นลมรู้สึกว่านี่มันเมืองของหนูอยากช้อปปิ้งให้หมดตัวไปเลยค่ะหมดธนาคาร เราช็อปคัมบายาชิไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะเดินมาข้างๆก็เจออีกอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะที่เมืองไทยเขาเรียกกันว่าเทพสามตาทุกคนนี่เป็นจุด3จุดนี้ชิงนี่คือเทพสามตาของคนไทยทุกคนหนูก็เลยมาช็อปต่อซึ่งแบรนด์นี้ชื่อว่ามิซูโบชิเอ็นคัมบายาชิค่ะทุกคนค่ะเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า450 ปีอะเมื่อกี้400อันนี้450เลยจ้ะแล้วก็โมสดตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วเข้ามาในร้านคือหอมมากก็เลยอ่ะจัดเทพสามตาไปแล้วหนึ่งก็คือบอกแล้วหมดตัวจ้ะรอบนี้เพราะเขาบอกเทพสามตาของเขาทั้งครีมมี่ทั้งหวานก็แบบได้อ่ะคุณพี่ขายหนูหนูซื้อเลยแล้วนอกจากเทพสามตาเขายังมีชาววังขายด้วยทุกคนหรือตัวถ้วยชาเดี๋ยวหนูขอไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ และหลังจากช้อปปิ้งจนเยอะจนเสร็จเยอะมากก็คือต้องมานั่งพักนิดนึงเพราะว่าอากาศมันร้อนมากจริงๆการมาอุจิในฤดูร้อนนี่ก็ถือว่า เธอแข็งแกร่งปางแก้วตัวเธอดำแล้วเนี่ยเพราะว่าร้อนมากแดดแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงยิ่งปีนี้นะคะทางญี่ปุ่นนะคะประกาศเลยว่าแบบความร้อนมันแบบร้อนพิเศษก็ร้อนจริงแดดมันร้อนมากแล้วก็พูดถึงว่าร้านชาก่อนว่าด้วยความที่เป็นโอบงเนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยก็เลยมีหลายร้านที่ปิดขายอย่างบิมอะชอบตัวชากระปุกทองยามามาสะเนาะ ร้านที่ต้องนั่งรถไปอีกนิดนึงอ่ะก็ปิดทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือน้องโฮริชิชิเมเอ็นก็ปิดก็เลยอดเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่เกียวโตต่อค่ะแล้วก็ที่อุจินะคะจริงๆคาเฟ่ตอนนี้ที่ดังมากๆฮิตสุดก็คือนากามูระโทคิจิเนาะแต่บิมาไปกินที่เกียวโตมาแล้วแล้วพอตอนนี้สาขาอุจิอะคิวมันยาวมากทุกคนเมื่อกี้บิมไปอัดคิวมาคือ 350 คิวเวลาบ่าย ก็เลยแบบโอเคพอก่อนก็เลยเราก็เลยลองไปหาร้านอื่นๆชิมดูมาเรื่อยๆเนาะปรากฏว่าเท่าที่ไปกินข้าวมา 2-3 ร้านก็ยังแบบยังเฉยๆก็ยังไม่อยากแนะนำอ่ะทุกคน ซึ่งข้าวเย็นวันนี้นะคะ จะเป็นร้านพิซซ่าชื่อดังของอูจิทุกคน เป็นร้านที่เขาบอกว่าเชฟเคยไปประกวดทำพิซซ่าแล้วได้รางวัลระดับโลกมา อยากกินมาก ก็เลยจองแล้วค่ะมาเดี๋ยวรอไปกินกันค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราเข้ามานั่งพักร้อนในร้าน Baisa Nakamura ทุกคน เป็นร้านที่ด้านนอกดูแบบอุ๊ยเชิคมาก แล้วหน้าร้านนะเขาบอกว่าเขามีแบบชาที่เป็นไนโตร เพื่ออยากลองรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีที่อื่นไม่เห็นมีก็เลยลองค่ะ ที่พอเข้ามาข้างในร้านเนาะก็เลยนี่แหละเขาจะมี welcome tree เป็นโฮจิชะ หอมแล้วก็เบาๆ แต่ไม่ได้คั่วเข้มมากนะเพราะว่าคั่วอ่อนๆ ทุกคนคะแล้วบิมสั่งมาเป็นตัวคากิโกริหรือน้ำแข็งใสประจำฤดูร้อนนี้ค่ะทุกคนแล้วเขามากับ pairing กับชาเนาะเขาให้เลือกว่าจะเอาชาอะไรบิมก็เลยเลือกเป็นเกนไมมาคู่ค่ะ ซึ่งคากิโกริมาอันใหญ่มากตกใจเห็นในรูปมันดูเล็กๆอ่ะจริงๆมันใหญ่ทุกคนกินแล้วนะชาเขียว เขาเป็นชาเขียวราดกับนมข้น แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยถั่วแดงชิ้นใหญ่ทุกคน ถั่วแดงที่เขาใส่เนาะจะมี2ตัวคือเป็นซูบุคือเป็นเม็ดกับเป็นโคชิที่เป็นแบบบดเนาะเนื้อละเอียดค่ะมี2แบบ ซึ่งซูบุอังเนี่ยเขาเม็ดใหญ่ มันแต่หวานนิดนึงเกล็ดน้ำแข็งก็ค่อนข้างนุ่มโอเค แต่ว่าพอเขาใส่นมข้นหวานด้วยก็เลยคนคิดว่าหวานไปสำหรับบิมนิดหนึ่งต้องจิบชาที่มันคู่กันมานั่นแหละคือเกนไมเนาะ เกนไมหอมหอมมากด้วยเกนไมหอมมาก แล้วก็ มีความขมหน่อยๆเพราะเป็นข้าวผสมชาเขียวทุกคน แล้วร้านเนี้ยขอบอกได้ไหมว่าตอนเขาทำอ่ะเขาชิมตลอดเลยเว้ยว่าแบบได้อย่างได้อย่างถ้าได้เขาถึงเสิร์ฟค่อนข้างประณีตก็เลยแบบชอบอะไรแบบที่เขาแบบดูตั้งใจมากๆเขาชิมประมาณ 2-3 รอบอ่ะแต่ว่าถามว่าตัวคาคิโกริหรือน้ำแข็งใสเนี่ยชาเขียวหอมตะโกนไหมปิมว่ากลางๆไม่ได้มาก มันเป็นความแบบชาเขียวกินง่ายๆค่ะ แต่ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งคือไนโตรที่บิมสั่งมาอยู่นี่สวยมากน้องคือคนสวยขาแห่งโลกใบนี้ทุกคน เนี่ยอันเนี้ยตอนเขาชิมอ่ะเขาชิมประมาณ10รอบได้แล้วมันไม่ได้เขาก็เปิดถังไนโตรทำอะไรของเขาใหม่หมดเลยทุกคนจนมันได้มาละ ขอชิมไนโตรตัวดังของร้านเขาค่ะ ฟองตรงเนี้ยฟองนุ่มแบบ นุ่มและ creamy มากตกใจฟองคือแบบเหมือนหน้าที่ไม่มีรูขุมขนละเอียดมากๆเพิ่งเกิดได้5 เดือนอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมผิวมันแบบละเอียดมากแล้วก็นุ่มมันฟองข้างบนดีมาก แล้วก็ชาข้างล่างเนาะชาหอมรสเบาๆมีความเค็มปลายหน่อยๆแต่ว่ารสนุ่มมากๆสมกับเป็นไนโตรแหละแต่นุ่มแบบนุ่มแบบประทับไม่เคยกินชาเซนชาที่นุ่มขนาดนี้มาก่อนถ้าใครไม่นั่งคาเฟ่นี้ไม่เป็นไรเธอ take away แก้วนี้ลองชิมดูอร่อยตัวไนโตรเนาะทางร้านอธิบายว่าเป็น single origin ค่ะก็เลยแบบทำออกมาแล้วมันจะค่อนข้าง creamy นุ่ม นาเมรากะ มันแปลว่าแบบนาเมรากะมันหมายความละลายอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนมันอร่อยมาก ควรค่าจริงๆ แล้วแก้วก็ดี แก้วปากบาง กินแล้วมันแบบ พักร้อนได้ดี ถ้าใครมาอุจิแล้วหาที่พักร้อนแนะนำร้านนี้ค่ะ เดิน ออกมาจากตรงกลางนิดเดียวเท่านั้น แนะนำเลยถือว่าแบบค่อนข้างประทับใจในอุจิ เพราะว่ารอบเนี้ยไปคาเฟ่มาหลายร้านมากๆ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายลงเพราะว่าแบบ ยังไม่ค่อยชอบอะแต่ร้านนี้คือแบบประทับค่ะ ตัวในตัวเขาคือควรลอง ถ้ามาถึงอุจิก็ต้องชิมตัวนี้ และร้านก็สวยมากๆ คนทำก็คือดูตั้งใจมาก ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในร้านที่บิมแนะนำที่อุจิแล้วกันค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วบิมจะขอพาทุกคนเดินไปกินข้าวเย็นร้านหนึ่ง เป็นพิซซ่าที่เขาบอกว่าคนทำเนี่ยเคยไปแข่งแล้วได้รางวัลระดับโลกมาดู story เขาก็เลยนี่แหละจองมาค่ะ จองผ่านไทยไปล็อกมา เดี๋ยวไปกินพิซซ่ากันต่อค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามานั่งข้างในร้านลาจิเนโรเป็นที่เรียบร้อยค่ะที่อุจิ คือร้านนี้นะเขาดังเรื่องพิซซ่านาโปลีเนาะ คือเขาบอกว่าโดยที่เจ้าของเชฟเนี่ยเชฟของร้านเป็นชาวอุจิที่เคยไปอยู่ที่นาโปลีมาก่อนไปฝึกทำแล้วก็กลับมาทำร้านพิซซ่าที่ญี่ปุ่นจนมาเปิดร้านตัวเอง และพอเขาเปิดร้านปั๊บนะคะ ร้านนี้ได้รับการรับรองจากสมาคม AVPN ค่ะ ซึ่งสมาคมนี้นะคะเขาจะรับรองเฉพาะร้านที่ถูกต้องเป็นนาโปลีแท้เท่านั้น คือต้องเป็นวิธีการแบบนาโปลีใช้วัตถุดิบแบบนาโปลีถึงจะได้รับการรับรองค่ะ และร้านนี้เป็นร้านแรกในเกียวโตที่ได้รับการรับรองค่ะว่าเป็นนาโปลีของแท้แน่นอนจ้า และเมนูแรกที่เราสั่งมาค่ะ เป็นสลัดตัวปลาหมึกนั่นเองทุกคนค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งไปกินร้านฝรั่งอีกร้านนึงมากุริชิเน่เนาะ แล้วปลาหมึกเขาว่าอร่อยมาก ก็เลยแบบมาร้านนี้เห็นแล้วก็น่ากินมากก็เลยสั่งเหมือนกันค่ะ มาขอชิม หอม olive ทาโกะเขามีความเค็มๆในเนื้ออยู่แล้วทุกคน แล้วก็หอมพริกไทยเนาะ เพราะเขาคลุกพริกไทยซะทั่วเลยอะขอชิมผัก สลัดเป็นเค็ม สดชื่น เปรี้ยวหน่อยๆ แต่เด็กคือ olive เขาหอมมากจริงๆ olive oil อร่อย อร่อยเลยจานนี้สดชื่นอะตัว celery เนาะด้วยความที่มีกลิ่นเฉพาะตัว มันก็เลยทำให้แบบมีความแบบสำหรับบิ๊มมันมีความฉุนๆขึ้นนิดนึงแต่ถามว่าชอบไหมบิ๊มชอบพี่ว่ามันมีความแบบ สดชื่นหน่อยๆเลยอร่อยค่ะ ชอบค่ะ จานนี้ดีค่ะควรสั่ง เป็นสลัดที่สดชื่น เค็มเปรี้ยวดี แล้วก็ตัวทาโกะนะคะ ไม่ได้เหนียวมากเขาลวกมาพอดี ชิงมีความเด้งๆหน่อย ชอบมาก เวลาได้กินของที่อยากกินเนี่ยมันแบบฟิน ของกินเล่นจานถัดไปคือคาปิเซ่ค่ะทุกคนค่ะ ก็คือชีสมอสซาเรลล่าเนาะกับตัวมะเขือเทศ ชีสเข้ามาเป็นโบเลยทุกคน ผูกโบไว้ ทุกคนตัวชีสเขาอะคือเนื้อมันแน่นจริง แต่ว่ามันนุ่มมากทำยังไงอะ เนี่ย นุ่มบนเนี้ยซึ่งชีสเขานะคะเป็นชีสนมควายเป็นมอสซาเรลล่านมควายเนาะฉะนั้นเนี่ยคือบิ๊มเคยกินที่ไทยอะมันจะเป็นก้อนกลมๆใช่ปะแต่นี่พอมันเป็นเปียๆมันเลยมีความนุ่มกว่าก้อนๆปกติมั้งที่เคยกินนะก็รู้สึกประทับใจแล้วก็กลิ่นความเป็นนมควายมันจะมีความแบบอาจจะไม่ creamy เท่านมวัวแต่มันมีกลิ่นนิดนึงที่แบบหอมๆขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบสำเร็จรูปตามซุปเปอร์อาจจะไม่ได้กลิ่นเนี้ยสำหรับบิ๊มเคยกินอะแต่นี้มันมีกลิ่นเฉพาะตัวจริงๆอร่อยชอบมากแล้วก็มะเขือเทศหวานอมเปรี้ยวนิดนึงค่ะสดชื่นแล้วก็ olive oil เขานั่นแหละความดีของ olive oil จริง olive oil ก็คือหอมโรยเกลือพริกไทยหน่อยถูกต้อง2จานนี้คือควรสั่งสำหรับบิมนะบิมชอบมากทั้งคู่เลยรู้สึกว่าแบบคิดไม่ผิดที่สั่งมา ทุกคนและใบ basil ในคาเปเซ่คือหอมแบบหอมมากตกใจหอมมาก I love อันนี้ดีมาก happy ละ ต่อมาพิซซ่าค่ะตัวหลักของเขาเขาบอกว่าเทคนิคแป้งของร้านนี้นะคะที่เป็นจุดเด่นคือเขาใช้แป้งสาลีทั้งหมด7ชนิดผสมกันแล้วก็มีการหมักค้างคืนในอุณหภูมิห้องแทนการใช้ตู้ค่ะเพราะว่าเป็นแบบนาโปลีแท้เนาะก็คือหมักอุณหภูมิห้องไปเลยจ้านอกจากนั้นเนี่ยทางร้านอ่ะจะใช้การสัมผัสแป้งให้น้อยที่สุดค่ะคือไม่ได้ใช้การรีดแต่ใช้การปัดปัดแป้งออกไปแทนจ้ะซึ่งหน้าพิซซ่าที่นี่มีให้เลือกเยอะมากเมื่อกี้บิมเปิดประมาณ36อ่ะแต่ว่าร้านนี้จะไม่มี half half ก็เลยมากัน2คนก็เลยสั่งได้แค่หน้าเดียวเท่านั้นค่ะก็เลยสั่งมาการิต้าไปค่ะที่เป็นหน้าแบบ signature ของเขาเลย เขาโปร่งแล้วก็นุ่มหนับจริงทุกคนเคี้ยวก่อน แป้งเขาเป็นนัปโปลีที่ถูกจริงๆทุกคนเป็นที่ดีก็คือว่ามันมีความโปร่งแต่ว่าไม่แห้งมีความหนุบหนับฉ่ำข้างในอยู่แล้วแป้งเขาเคี้ยวไปเคี้ยวมามันจะหอมมีรสเค็มหน่อยๆในแป้งค่ะซึ่งทางเชฟเขาแจ้งเลยว่าร้านเขาเนี่ยมีการนำเข้าชีสมะเขือเทศแล้วก็น้ำมันมะกอกจากอิตาลีตรงๆเลยเพื่อให้ได้รสชาติที่มันแบบ origi แท้ๆนะซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไอ้จาน2อาจารย์แรกอะว่ามะกอกมันหอมจริงๆอะหอมแบบอร่อยอะหนูบิมก็เลยชอบพอนี้ก็เลยคาดหวังตัวมะเขือเทศแล้วค่ะเพราะเขาบอกว่าเขานำเข้าตัวซอสมะเขือเทศมาเลยค่ะ มะเขือเทศออกหวานแล้วก็รสชาติแบบไม่เปรี้ยวจัดทุกคนมันมีความเป็นแบบมะเขือเทศแบบจะไม่ได้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือ paste มะเขือเทศซะทีเดียวมันมีความเป็น ต่อนชิ้นเนื้อสดๆของเนื้อมะเขือเทศอยู่ทุกคนแล้วตรงนั้นพอมันเปรี้ยวปั๊บมันเจอชีสที่มันมันนิดนึงแล้วมันเจอแป้งที่เค็มมันก็เลยมีความเปรี้ยวเค็มที่มันพอดีมากๆแล้วก็แบบมีความมันๆหอมๆนัวๆจากนมอ่ะบิมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่ค่อนข้างพอดีแล้วยิ่งถ้าเกิดเจอโหระพาก็คือหอมมากก็เลยรู้สึกประทับใจในรสชาติมากรู้สึกว่าแบบไอ้ตอนมะเขือเทศที่มันสดชื่นดีจริงๆเลยนะแล้วกลิ่นมะเขือเทศเขาก็หอมมากด้วยบอกตัว basil หรือตัวโหระพาเนี่ยกับตัวมอสซาเรลล่าเนี่ยเขาคัดเจ้ามาอย่างดีแล้วมันก็อร่อยจริงๆมิว่าพอมันกินครบ combination อะมาการิต้าเขาเลยแบบฉ่ำ และมีความมันที่กำลังดีมีความสดชื่นของมะเขือเทศที่กำลังดีไม่ค่อยมีรสชาติไหนโดดฉ่ำหวานนัวเค็มอะคือพอดีทุกอย่างมัน balance ได้ดีแล้วแป้งก็หนุบหนับอร่อยขอบคุณคนที่แนะนำเลยคือร้านนี้ต้องอธิบายก่อนว่าไปเจอลูกเพจเนาะลูกเพจอยู่ที่เกียวโตเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าพี่ไปอูจิเนาะ มันมีร้านนี้ที่ดัง แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วมันก็อร่อยจริงๆอ่ะก็ขอบคุณที่แนะนำค่ะถือว่าแบบประทับใจ ทุกคนและนี่ก็คือ1วันในอุจิที่บิมฟินมากก็คือโซบะก็ยังหอมกลิ่นโซบะสุดๆไนโตรชาก็อร่อยมากนุ่มละเอียดนุ่มแบบนุ่ม creamy ตรงฟองสุดๆและพิซซ่าก็ถือว่าปิดจบวันได้ดีมากฉันชอบความเค็มความเปรี้ยวความสดชื่นตัวมะเขือเทศก็อร่อยมากคือหน้าตาพิซซ่าจะดูธรรมดาทุกคนแต่ว่ามันไม่ธรรมดาคือตอนแรกบิมก็คิดเหมือนกันว่าแบบมันจะขนาดไหนมันขนาดนั้นอะราคามันดีด้วยและสำคัญก็ได้ช้อปปิ้งชาเขียวแบบจุกๆสะใจสะใจค่ะก็ถือว่าเป็นโอบงในอุจิที่ค่อนข้างโอเค happy ทุกอย่างค่ะแม้ว่าจะมีร้านชาเขียวบางร้านที่อยากได้แล้วเขาไม่เปิดแต่ไม่เป็นไรอาหารอร่อยหนู happy ละ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะฝากทุกร้านที่อยู่ในนี้ไว้กับคนไทยทุกคนค่ะที่กำลังจะมาอุจิค่ะว่าถ้าคุณชอบรสเดียวกับดิฉันคุณ happy แน่นอนค่ะแต่วันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณคนที่แนะนำด้วยนะรักนะคะรู้ใจหนูจริงๆเลยค่ะรสชาติที่ใช่อร่อยมากเธอนอกจากรถไฟจะสีเขียวแล้วถนนในเส้นทางเดินอุจิก็สีเขียวหรอเพิ่งรู้น่ารักอะทุกคนมีความแบบบิวให้ทุกคนอยากกินชาเขียวอย่างเงี้ยหรอน่ารักจังเลยค่ะชอบค่ะ